สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปหลายวัน
จ้า
เมื่อไหร่นั่งคุยกันกับเซียนซอง
อ่า
อุ้ยมื้อนี้มื้อนี้ก็บ่เป็นวุ่นวายปานใดเนาะเซียนซองเนาะ
จ้า
ว่าบ่วุ่นวายก็บ่แม่นเด้
นิดนึงอยู่
อยู่ในไลน์เนาะ
แมนแมน
อ่าบางคนก็ถาม อันไหนจริง อันไหนปลอมว่าซั่นอุ๊ยมือนี่มันเป็นหยังมันคือสำคัญแต่เซียนซอง
จ้า มันเป็นจังไดก่อใจบุญคือ อ่าหนูเพิ่งลงคลิปเนาะเมื่อกี้นะคะหนูเพิ่งลงคลิปทางช่องไปหนูไปเห็นคอมเมนต์
ค่ะ
เอ้า คือบ่คือกันว่าซั่นตัวเลขคือบ่คือกัน คือมื้อเช้านี้หนูบ่ได้เบิ่งคลิปใจบุญนะคะที่ให้นบุญพารวยเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะแม่นแม่น
อ่า นำเสนอนะคะออกทางช่องไป
อ่าเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นคุยกันกับเจ๊ใหญ่อยู่แต่เพิ่นก็ร้อยเอากล้องไปตั้งคือเก่าหั่นน่ะ
จ้า อ่า
เพิ่นโทรคุยกันอยู่หั่นนะก็เลยว่าอุ้ยพาท่านผู้ชมถือกล้องไปก่อนนะว่าซั่นไปยืนจอบฟังเพิ่นเพิ่นบอกให้เขียนตัวหนังสือ
โอ้ จ้า เอาหนูก็ว่าหนูตกใจเลยเฮ้อบานนี่เฮาหนูหนูย่านหนูน่ะผิดผิดหรือเปล่าเรานำเสนอให้
อืม ค่ะ ค่ะ
เอฟซี
อืมอืม
ผิดบ่อิหยังจังซี่นะคะมันเป็นจังใดเกาะโตใดเกาะ
เอ้า ที่แรกๆที่เฮาปล่อยในไลน์กลุ่มอ่ะ
จ้า
อ่า มันถูกแล้วนั่นล่ะ
อื
เนี่ยเนี่ยตัวตัวที่ให้เจ้นซองจดมื้อนั้นนี่เนาะตัวนี้เนาะ
ม นี่บ่ชุดนี้
ค่ะแมนแมนชุดนี้ล่ะ คือมันถูกแล้ว ที่แรกๆอีหลีน่ะเพิ่นจะให้สามชุดนี้เนาะ
จ้าจ้า
อ่าเพิ่นบอกว่างวดนี้มันเป็นแปลกๆเซียนซอง
อ่า
อ่าท่านผู้ชมก็ถามกันว่าเราว่าอ้าวงวดนี้คือหลายหางแท้
จ้า
อ่าทุกงวดคือมีสามหาง ที่จริงมันก็มีเจ็ดหางตลอดเซียนซองแต่ว่า
จ้าแมนแมน
เฮาน่ะ เอามาเว้ามืออ่าก่อนหวยออกสองสามมือเนาะ
ใช่
ก็เลยได้ชุดเน้นเพิ่นมา
มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
แม่นนั่นล่ะ ต้องนี่ล่ะเพิ่นเลยว่าเอ้าทุกงวดก็มีสามหางงวดนี้ก็มีเจ็ดมีแปด
อ่า จ้า
ที่จริงมันก็มีเจ็ดแปดหางตลอดนั่นแหละ แต่ว่าเฮาผัดได้ตอนนั้นเพิ่นว่าเอาเอาชุดเน้นไปเลยคือจังเพิ่นเน้นตัวเดียวคือสองตัวเพิ่นบอกว่าให้กัน
จ้า อา
นั่นล่ะ เพิ่น่จะเอาแค่นั้น
จ้า
จ้ะนี่ก็รอตัวนินแล้วก็มามื้อเช้าเนาะเจนซองที่
อืม อ่า
เอฟ ซี ถามเขามาหลายเอ้าเลขตกลงอันใดใบปลอมใบจริง อันนี้ก็มีหาเจ็ดของเจนซองก็เป็นสามศูนย์
จ้า จ้า
ที่จริงน่ะที่เขียนสามศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเมืองสองหน้านี้แล้วผู้ใดติดเป็นบ้าเขียนเลขอันนี้สองเทียเนี่ย
อ่า
อ่าเพิ่นบอกว่าให้เขียนอันนี้มันก็เขียนเรียงๆมาแล้วที่คือในใบนั่นล่ะมันมีสามศูนย์หนูเขียนอันนี้ผิดแล้วรอบสองหนูก็ยังมาเขียนอีกแหม
จ้าจ้า อืม
เป็นห้าเจ็ดอีกท่านผู้ชม
อืม
มือแหมมือผ้าไปคือผีผ้าเขียนกับว่าจักท่านผู้ชม
เอา เขียนอยู่บ้านหลังนี้ป่ะจ้า
แมนแมนเขียนอยู่หลังบ้านนั่นล่ะเพราะว่ามื้อเช้าบุญพารวยไปเบิ่งสร้างอันกำลังต่อเติมเพราะว่าเพิ่นถือเลขหลายน้ำเจไงเมื่อกี้มันก็เลยต่อเติมออกไปอีก
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อใจบุญ
อืม
เว่าเมื่อกี้นี่ฮอดเลขหาเจ็ดที่ว่าเมื่อผ้าไปเฮือนปีน
ผี
ขนหัวหนูลุกยาวโลดบัดเนี่ย
โอ้ย เอาอย่าลืมเด้อเซียนซองตั้งแต่หนูใหญ่ไม่อยู่เฮียนหลังนี่นะหนูถูกเลขสามโตดูดู
โอ้แม่นตั้งแต่เริ่มเขามาอยู่เลยถือตั้งแต่งวดแรกที่เขามานอนเลย
ตั้งแต่ไล่ แมนสามตัวตรงแล้วก็สองตัวล่างพร้อม
ป๊าด
งวดที่แรกที่มันออกอะไรนะศูนย์เก้าเจ็ดนวดนั่นล่ะหนูก็ได้หลาย
อื เห็นว่าเว้าไปนี่
อืม
ขนหัวลูกยาวๆโลด
แล้วก็ยังมาเก้าอ่าเก้าเจ็ดเก้าเพราะว่าตอนนั้นเลขแปดหางเฮามันให้หกเก้าเจ็ดเฮาก็เลยว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวเฮามาไว้ก็ถือว่าเป็นตะถือก็ถือเส้นจอง
จ้าจ้า ใจบุญนี่ตั้งแต่มานอนบ้านหลังนี้ตั้งแต่ย้ายเขามานะคะ
ค่ะ
ถูกสามตัว แทบทุกงวดเลยล่ะเอาบอกง่ายๆ
ซับ แม่นแล้วก็ล่าสุดเนาะน้องชายฝัน
จ้า แมนแมน
สามหกศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์หกสาม
งวดเมื่อกี้ว่าเป็นตะถือก็ได้คือเก่าสามตัวคือเก่าใจบุญน่ะ
แม่นค่ะมันมันจะมีความคือจังอยู่ในความคิดเฮานี่ล่ะเอ้าวันนี้ก็จังเป็นเป็นตะถือเลขสามตัวแท้ว่าก็ยังบอกกับเซียนซองอยู่
อื ม
วันนี้เป็นตะถือเลขสามตัวเด้อยากมีโมเมนต์ถือสามตัวตรงๆล้านจักล้านเด้ว่าซั่นก็เป็นอีหลีแหมเซียนซอง
เราเอาเอานี่ลงก่อนเนาะจ้าจ้า
เอาลงก็เนาะปวดแขนเออ
อันให้ถามงวดนี้ก่อนเบิ่งตัวเลขเจใหญ่แล้วนี่ถามความรู้สึกใจบุญก่อน
มักตัวใดติ
บอบออย่าฝ่า
โอ้ติ
<laughs> สิเป็นเป็นตะคือบ่เพราะว่าใจบุญบอกว่าเวลาสิถือเลขสิมีเส้นสิรู้สึกว่า
แม่นแม่นมันจะรู้สึกเองดอก
มันสิมาตัวนี้มันสิเป็นของผู้นี้ละสิเข้าอิหยังสิเป็นจังไดเบิ่งเลขเจใหญ่แล้ว
อืม อืม แม่น เบิ่งเลขเจไงตั้งแต่เพิ่นอ่าเริ่มให้เข้ากลุ่มมาเนาะ
จ้า
มักตั้งแต่มื้อที่แรกว่าเลขเพิ่นน่ะน่าจะเข้าบนและล่างแต่ว่ามันจะไม่เป็นสามตัวหรอก งวดนี้
คิดว่าเลขชุดนี้นี่ต้องมีทั้งบนทั้งล่างอยู่ในแปดหางนี่
แม่น แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาเนาะคุณบอกคุณแม่
อันนี้คือเลขผีผีผ้าเขียนเด้อ
เออเพิ่มหาเจ็ดมาแน่อ่ะอันนี้
แม่นกันไว้แน่เนาะ
อันนี้บ่แม่นเลขเจใหญ่เนาะหาเจ็ดคือตัวสุดท้ายนี่ใจใจบุญเขียนสองเทียก็ยังเขียนผิดทั้งสองเทีย
เลขเจบุญเขียน ที่ อ่าที่จริงก็คือสามศูนย์นั่นแหละ
จ้า
นั่นแหละคืออยู่ในใบใบที่แรกที่ปล่อยลงในกลุ่มนั่นแหละถูกต้องแล้วท่านผู้ชมหนูพยายามมือสอบเพิ่นบอกว่าสามศูนย์หนูเป็นหยังก็ต้องไปเขียนหาเจ็ดซั่นนี่
อื ม อ
มือเป็นอีหยังซั่นนี่
ื มเอาเอาให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เพื่อมีคนมักนะคะกะถือว่าเป็น
อืม
อ่าสิว่าเลขหยังดีเลขชอบก็บ่แม่นกะ
เรียกผีหลอก
เลขผีหลอกบ่ <laughs> ก็บ่ได้หลอกนะคะ
เนาะเพิ่นไม่หลอก
ถ้าเกิดว่ามานี่ถือว่าผีบ่หลอก
แม่นแม่นค่ะ
อ่าแต่ถ้าบ่มานี่หลอกแท้ๆของแท้กลางวันแสกๆเลย
หลอกแท้ มันเป็นได้ไหมล่ะสิเขียนสามศูนย์สามสามกับห้ามันคนละทางกันเลยได้เจ็ดกับศูนย์นี่เอ้าอีหยังวะ
<laughs> จ้า ไปเขียนหาเจ็ดเสย
หนูก็เลยงง อืม
อื
งงอีหลี
มลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งค่ะแต่ว่าถือว่าผู้เมียนี่เพิ่นดีเด้ให้ถือเลขตลอด
จ้า อืมแมนแมนแมนจ้าอันนี้ก็เลยก็เลยอยากจะให้ใจบุญเนี่ยมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ค่ะ นั่นล่ะ จ้ะ
มันเป็นเพราะอิหยังเพราะว่าภูมิเพิ่นก็บ่ธรรมดา
แม่น
หามาของเพิ่นอีหลี
อย่าว่าแต่ใจบุญเด้อ
จังใดล่ะ
ตาเรื่องน่ะ พอเรื่องน่ะ
อ๋อเพราะเรื่องภูมิกกโพเป็นจังใดจ้ะ
หลุดไปหลายงวดแล้วตั้งแต่มาลุ้นน้ำใจบุญเว้าตัวใดก็ออกตัวนั้น
มาลุ้นอยู่บ้านหลังนี้
แม่นอย่าลืมเด้ออ่าท่านผู้ชมก็เห็นค่ะเพราะว่าเวลาไลฟ์สดแต่เรื่องก็จะอยู่น้ำกันอ่าเฮาจะไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะ
อ่าอ่าแม่นเพิ่นสิ จ้ะ
พอเรื่องก็เว้าขึ้นมาทางไลฟ์สดเฮากำลังรอลุ้นสองตัวล่างอยู่ถ้าเบิ่งนะเลขสิออกหกหนึ่งล่างถ้าออกหกหนึ่งล่างอีหลีสิหัวจนแขวแห้งเลยออกหกหนึ่งล่างเสี้ยนซอง
จ้ะ
บู๊
อันนี้คืองวดแรกที่เพิ่นได้มานั่งลุ้นแล้วก็หลุดปากเว้าก่อนเลขจะออก
ย จ้ะ แม่น บัดนี้หนูก็เลยว่าพอเรื่องวันนี้ไปรุ่นเลขบ้าน บุญพารวยกับหนูอีกเด้อไปอยู่ว่าซั่น
จ้ะ
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเลขศูนย์มันสิอยู่หลักสิบมันสิบ่ไปหลักหน่วย
แมน
มันสิออกศูนย์เก่าเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
จ้ะ
ออกศูนย์เก้าอีกอุ้ยขนขี้หนูจนลุก
ตรงๆเลยคุณบอกนี่บนคิงลูกเลยบอกตั้ง
อือ
<laughs> ไม่ได้บอกเล่นนี่คุณบอกคุณแม่
แมน พอเรื่องแม่สุดยอดอีหลีเลย
อื
งวดนี้มาอีกเพิ่นว่า
ม ถ้าผู้ใดบ่เชื่อเนาะที่เฮาเว้านี่สิว่าที่ตัวมีไลฟ์สดมีคลิปไลฟ์สดลองไปฟังเบิ่งเพิ่นจะเว้าอยู่หลังกล้องเนาะเพิ่นจะเว้าออกมานะคะ
อืม แม่นจ้ะ ค่ะเพิ่น
ว่างวดนี้โตนี่จะเป็นโตนี่เมื่อกี้นี่คือหลักศูนย์นี่
อ่า อ่า แม่น
มีศูนย์แน่ๆแต่สิอยู่หลัก
ให้ หลักสิบเลยไม่ใช่หลักหน่วยเพิ่นว่าเห็นบ่ศูนย์อยู่หลักสิบก็ว่าออกศูนย์เก้าไง
จ้า ศูนย์เก้า
จ้ะนั่นละ
สุดยอดอีหลีนะคะบ้านหลังนี้บ่ธรรมดานะคะ
เฮ้ยนี่แหละจะอย่าลืมนะเนี่ยเด้อ
จ้าแมนแมน
ห้าเจ็ดเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มกะบ่ได้แบบว่าวุ่นวายดอกก็บอกว่าเอออ่าของเจนซองมันก็เป็นสามศูนย์อ่า
กันเลย จ้า
ในของอ่าบุญพารวยโชคมาเสาก็เป็นห้าเจ็ดมันก็แปลกแค่เลขตัวเดียวที่จริงมันก็เป็นสามศูนย์นั่นแหละค่ะแต่ว่า
จ้าแม่
<laughs> คือว่าน่ะเลขตัวนี้คือจังมือมือคือจังมีผีภาพมาเขียนบ่หรือว่าจังใดนั่นล่ะ
<laughs> อืมสองเทียเนาะกระดาษสองแผ่นก็ยังเขียนตัวเก่าเป็นตัวสุดท้ายเลย
ค่ะ เอาที่แรกเบิ่งเลขเจ็ดดูคือจังภาษาอย่างบ่หนูก็บ่จักเอ้าไปยังหนูก็สิเขียนสามเจ็ดหนูสิเขียนสามศูนย์หนูก็เขียนเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปยังมาหาเจ็ดอีกคือเก่าอยู่นี่แหม่เขียนสอง
จ้าพูดอะ จ้าสุดท้ายก็ยังเขียนตัวเก่าลงไปอีกที
โอ้ยหนูงง
เฮ้ย
งงอีหลี
ลองพิจารณาเบิ่งเนาะอันนี้ก็มีเรื่องเล่าแปลกๆนะคะก็เลยอยากจะเอามานำเสนอมาเว้าสู่ฟัง
จ้ะ ค่ะ
หาเป็นจังบุญหาเพิ่นอยากให้เอฟซี
แม่นแม่น
ทางช่องเนาะ
จ้ะ
โชคมานอีหลีนะคะเพราะว่าพุ่มบ้านหลังนี้ก็จังที่บอก
จ้ะนั่นล่ะ
เฮงมากๆนะคะลองเบิ่งนะคะ
เฮงมากๆเฮงอีหลี
เอาสำหรับแนวทางของเจใหญ่เนาะกะคือจังที่ฟังใจบุญแล้วกะฟังเส้นซองกะแจ้งไปแล้วว่าเลขชุดนี้เป็นชุดเต็มก่อนนะคะใกล้ๆมือหวยออกหรือว่ามือใดเกาะใจบุญเพิ่นเว้าเมื่อเช้านี้
จ้ะ เพิ่นบอกว่าจะเน้นให้ก่อนหวยออกหนึ่งวันหรือจะเน้นก่อนมือสองมือนี่แหละบ่เกินนี่
อ่าต้อง จะ
แล้วก็ผู้ใดที่อยากร่วมลงทานกับเจ๊ใหญ่เนาะ
อ๋อ <laughs> แมนเกือบลืมเลยเกือบลืมเลย
อ่า จ้ะตอนนี้ก็ยังทันตอนนี้เขาก็ได้สั่งอ่าพวกขนมนมเนยบ่ว่าจะเป็นแจกอ่าเซียนเจ๊ใหญ่บอกว่าให้เฮาน่ะไปแจกน้ำโรงเรียนน้ำเนาะเซียนซองเนาะ
แมนทำบุญกับอ่าเด็กด้วยเพราะว่าวันนั้นมันไม่ได้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะยัน
ค่ะ ค่ะมันตรงกับวันอะไรนะสิบห้าวันพฤหัสเนาะ
จะยันอ่าเด็กเด็กๆนะคะบ่ได้กินนะคะ
เด็กน้อยบ่ได้กิน จ้ะก็เลยสิเอาไปแจกโรงเรียนก่อนเนาะแล้วจังสิไปตั้งหม้องไลฟ์สดแจกให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่ง
ที่วัด
ผู้ใดอยากร่วมบุญกับเจ๊ใหญ่ก็ยังทันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะแล้ว
แต่ว่าไลน์กลุ่มนึงยินมาบอกว่าสั่งปิดก่อนเนาะ
แมนแมนจ้าไล่กลุ่มขอปิดไว้ก่อนนะคะตอนนี้กะคนกะเริ่มไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายจนเกินไปนะคะเดี๋ยวกับฟังทางเจใหญ่นะคะว่าเพิ่นจะให้เปิดอีกตอนใดหรือจังใดกะ
จ้ะ ค่ะ หลายล่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ หรือสิบ่
คอยติดตามไว้นะคะ
แม่น แล้วก็อันนี้ถ้าหลายเจ๊ใหญ่ปล่อยมาหลายหลายมากๆว่าแต่บางคนก็ว่า
แมน
อ่าเจ๊ใหญ่ให้อันเจ็ดหกสองบ่แม่นบ่ใจบุญ
จ้ะ
หนูก็เลยหนูบ่รู้แต่ว่าเจ๊ใหญ่ของทางเราเพิ่งให้ปล่อยวันนี้แล้วก็เพิ่งให้มา
ถูกต้องค่ะถูกต้องเอากะแจ้งบุญอีกรอบนึงเนาะสำหรับผู้ใดอยากร่วมบุญนะคะก็คือเจใหญ่เพิ่นจะเฮ็ดโรงทานในวันที่
ค่ะ สิบห้า
สิบห้าที่จะถึงนี้ก็คือก่อนมือหวยออกคุณพ่อคุณแม่ทำบุญนะคะเพื่อที่จะรับโชครับทรัพย์ในวันที่สิบหกนะคะแมน
จ้ะ ค่ะ แม่นแม่นเจ๊ใหญ่เราจะถือแบบนี้ แล้วก็หลังจากที่รับโชคอีก ถ้าถูกวันที่สิบหกก็มีอีกเจใหญ่แม่น
มีอีกพอมีอีกวัดหนึ่งที่สิเป็นบุญต่อกันไปอีก
เพิ่นจะเฮ็ด ค่ะเพิ่นจะมักเฮ็ดก่อนเลขออก
จ้ะ
แล้วก็หลังหวยออกเพิ่นสิว่าจั่งซี้
จ้ะ แมนแมน
อันนี้มันเป็นอาจจะเป็นเคล็ดของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะได้โชคได้ชัยก็ก็น่าจะเป็นความเพิ่นเว้าต้องเฮ็ดบุญก่อนเนาะ
หนูก็เชื่อคือจังซั่นอีหลีแบบว่าจักสิท่าเฮ็ดหยังนะเฮ็ดบุญนะที่จริงแล้วนะถึงบ่บ่ได้เขาเอิ้นว่าหยังอะบ่ได้เล่นลงทุนก็สร้างแต่เฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่เรื่อยๆเสริมทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดธุรกิจก็ดีนู่นนี่นั่นมันส่งผลให้เฮาเบิดทุกอย่าง
ค่ะ แต่ว่าทำ แม่นแม่นค่ะ จ้ะ ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
เนาะ อ่ะจังใดผู้ใดก็ติดต่อมาได้เนาะผู้ใดอยากร่วมนะคะจะได้ร่วมบุญไปด้วยกันนะคะ
โอเค ค่ะ จ้ะ ค่ะ
อ่ะคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะเดี๋ยว
ค่ะมาแจ้งให้รู้แล้ว
เห็น เอฟ ซี งงๆกันนะเพิ่นย่านเพิ่นได้แนวทางไปแบบบ่แม่นของจริงนู่นนี่นั่นจ้ะก็เลยมาแจ้งให้ทราบกันนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะตรงใดก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เขามารับชมรับฟังคลิปนะคะคอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าแนวทางหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครกับฝากติดตามไว้เนาะคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ